ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้วน
จ้า
ลมหนาวมาแล้วไปเที่ยวเขาใหญ่กันปะ
เขาใหญ่เหรอไปสิ
ปากช่องปากช่อง
เอาโคราชปะ
โคราชใช่หนูไปเห็นบ้านตากอากาศมามันเป็นบ้านไม้แบบ ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นบ้านตากอากาศในฝันของเราที่เราอยากจะแบบมีเลยมีสนามหญ้ากว้างๆอะไรอย่างนี้ด้วย
เหรอ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าปากช่อง Family House เอ้ยปากช่อง Family Home
โอ้น่ารักดีแฮะ
เออ
น่าจะ cozy cozy แน่เลย
ใช่เป็นบ้านไม้มีแบบบ้านสองชั้นกับบ้านชั้นเดียวแต่ว่าหนูว่าหนูชอบบ้านชั้นเดียวมากกว่าเพราะหนูแก่แล้ว <laughs> ขี้เกียจขึ้นบันได
เจ็บไขข้อ
เออ ใช่แล้วก็แบบมีอ่างแช่น้ำข้างหน้าบ้านด้วยนะที่รักน่าจะชอบแบบเป็นบ่อน้ำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออดี
เออ
ดีดีคืนเท่าไหร่อ่ะ
คืนมันแล้วแต่ช่วงเลยราคาแล้วแต่ช่วงเลยจองใน Airbnb อ่ะอืม
อ๋อ
แต่ก็คือพอเป็นบ้านใน
เรา
Airbnb ใช่ป่ะเขาก็จะไม่ได้มีอาหารให้ก็ซื้อเข้ามาทำได้เพราะว่ามีเตาปิ้งย่างมีถ่านให้มีเตา
อืม
แก๊สปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีอุปกรณ์ครัวตู้เย็นเออครบเลย
อ๋อคือมี อ่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบว่างั้นเถอะ
ใช่ ที่แบบหนูชอบมากๆคือสนามหญ้าหน้าบ้านเขากว้างมากไว้สำหรับแบบไปเหยียบตอนเช้าให้ธรรมชาติบำบัดอะไรเงี้ยน่าจะโอเคหนูว่านะ
เออเอาดีเอาดี
เออ ไปเลยไหม
น่าจะอากาศดี ได้ได้จองเลย
เออเออโอเค
โอเค
บาย
จ้าบ๊ายบายจุ๊บ